บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ตลาดเซโน อันนี้น่าจะมาขายเครื่องครับขายของขายกล้วย ตลาดเซโน แซงครับ ชึบชึบ โอ้ สำหรับคลิปนี้ว่าสิมาหาซื้อปลาครับ ซื้อปลาคอ ไปซื้อปลาคอไปต้มครับ อันนี้ก็เป็น เก็บไปให้อันนั้นบ่
ฮะ
ให้ไก่ให้หมู
ให้หมู ต้มให้หมูน้อย
วะ มองขายปลาเขาอยู่ใส่
ขายปลาหยัง
ปลาคอมีบ่
บ่มีแล้วแถวบ้านนอกนี่แหละ
นั่นบ่ห่วย
เออมีแต่ปลานิล
บ่ได้กินดอกซั่น
เขาบอกบ่มีดอก
ปลาคอบ่มีติ
เออไปลองว่าแถวบ้านนอกมีดอก
จอดนี่เลย แซ่บบ่ <laughs>
ลุงเอาลงมาพี่ก่อนไป
ไหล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  สุดซอยเราเนี่ย
โค้งไปเลยโค้งไป มันหลอกคอโค้งไปเลย
โอ้เราก็มีล็อกคอ
ถอยอีกมาหนึ่ง
ไปอีกหน่อยหนึงสิ
โค้ง
เอาเออ
อีกมาหนึ่งมิดบอก
วิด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  วิดอยู่วิดอยู่ เออ <laughs> เกือบบ่ได้เกือบไหล โอ้โอ้โอ้ หาเบิ่งปลาคอกัน อู้หลายแห่งปูนา ดอกกระเดี่ยเต็มเลยครับนี่
ได้คือกันกับไหน
อ๋อ
95ของขายไปเลย
ปูเฮ็ดเองขุดเองเลยครับปูนาสดๆเลยขี้ดินติดอยู่เลยเอาไม้หีบมาให้ก็ไม้ปิ้งไก่นี่ล่ะ
ใช่
ตลาดเช้าเซโน อู้เต็มเลยนะ
โพนโพนทางโพนโพนโพน
อันนี้ปลาไปสั่ง เบิดแล้วบ่
ปลาคอ
ขายแนวใด
หมดหัน
ฮะ
หมดนี้
ปลาคอปลาคอ
ปลาคอใหญ่
นั่น
50
50บ่
เออ
สองตัว50
เออเอาบ่
เอา พอดีเลยปลาคอมีหน่อย
มันลอยลงหบผีเลยบ่เนี่ย เย็นน้ำออกก่อน
แน่บ่ให้เบิดคู่บ่ บ่แล้วแล้ว ปลาคอ50
ถูกเขาชื่ออยู่ได้50เนาะยาย
ฮะ
ใหญ่มาให้ใหญ่
โอ้ทางนี้ก็ปลาคอกันบ่โอ้ยอยากได้ตัวพุ่นอยากได้ตัวพุ่นอยากได้ตัวใหญ่ต้มใส่มดแดงจักบาทนะ
50 ก็ได้เอา
มีอยู่ห้างมันอยู่เฮือน <laughs> ตัวใหญ่บ่ เออพอดีต้ม
เออพอดีต้ม มันคือยังไงปลาเลย
ช่วงนี้นะข้าวใหม่ปลามันเนาะ
ขอบใจขอบใจ
50ก็ประมาณ70บาท ถ้าเป็นเงินบาทก็70บาท ได้หยังหั่น จ๊ะเอ อ่า โอ้หนูก็มีเว้ย หนูเขียด เขียดโม่ ปลาตองกาย มักน้ำหลายขนาดครับส่วนมากเป็นมักน้ำ ไก่ก็มี ไก่น้อยไก่น้อย ขายดิบขายดีปิ้งก็ได้ ได้ปลาคอครับเดี๋ยวจะปลาคอแล้วก็ไปซื้อผักจักหน่อย ดะเอ เดี๋ยวก็เห็นนี่ จะเอ <laughs> มาเซอร์ไพรส์เอาเฟอแน่ถ้วยหนึ่ง เฟอแซ่บแซ่บ น้องเอียงครับมาบ่ได้ขนาดรักคือเก่ามาบ่ได้ให้เป็นสาวขึ้นเรื่อยๆเว้ย ปีหน้านี่มันเฒ่าโลดนะ <laughs> ยังบ่ น้องเอียงเป็นสาวแล้ว ตอนนี้จักปีแล้วน้องเอียง30เดี๋ยว30เขาเป็นหมู่กัน <laughs> น่ารักเลยครับน้องเอียง30แล้ววะ มากินเฟอซะก่อน มีแห้งค่อยไปต่อ ห้องบอกมากกนกบ่ นกมาบอกอ่ะ
ฮะ
ห้องบอกมากกนกบ่
เดี๋ยวจะไปใช้ต่อเลยนี่
หืม
ไปใช้ต่อ
บ่ไปไหนอยู่นี่
อยู่น้ำมันเลยปะ
อืม คลายเครื่องอยู่
ใช่อยู่รถ บ่กินน้ำยังบ่
หืม
กินน้ำยังบ่
ทำยัง หืม เห็นแต่เจ้าอะไรก็หวานล่ะ <laughs> แต่ละมื้อบ่ไปใส่เลยบ่
เมื่อแล้วก็เฮ็ดเวียกแล้วก็นอน
อืม
บางเทื่อก็ออกไปนั่งเล่นนำหมู่หน่อยหนึ่งแล้วก็มา
บ่ นั่งเล่นหรือไปกินเบียร์
บ่เบียร์บ่ปานใด
บ่กินจ้ะ
กินอยู่แต่ว่าบ่ปานใด
อืม
กินหลายเที่ยวสิลุกบ่ได้
อืมแสดงว่ามื้อนึงครั้งเจ้าของจะอยู่ในนี่ สี่เหลี่ยมลบไปลบมาเนาะ
แม่น
ก็มีน้ำปลาบ่เอาน้ำปลาปลาตุกหนึ่ง
มีตุกน้อยหรือตุกใหญ่
ตุกหน่อย อืม
อิหยัง
ปากของทุกคน
เอี้ยงให้หลายอยู่บ่เผลอค่ะ
หืม หลายอยู่แซ่บขนาดเลย ไม่กินโดน
อย่าทำให้น้อย
อืม ให้หลายอยู่อะ <laughs> ปากของทุกคนครับเอื่อย เอื่อยของเอียง
ยันน้องเคยบ่อิ่ม
นั่นบ่ เห็นแต่หน้าน้องป้าก็อิ่มแล้วล่ะ กินยังบ่อยากลงอ่ะ อิ่มเลย ต้องตั้งกล้องให้เบิ่งคักๆก่อน คุยกับ FC อ้ายนะ
ฮะ
คุยกับ FC อ้ายนะ
คุยจั่งใด
ฮะสวัสดีจ้าเดี๋ยวมาอุดหนุนเด้ออยู่นั่นอยู่นี่ เดี๋ยวเศรษฐกิจแซ่บๆเขาบอกว่ามาจากช่องไอ้นายสิเฮ็ดให้พิเศษเลยบอกเพิ่น <laughs>
โอ้ยเราผัดเป็นคนที่อายกล้องสำเนาะ
หืม อายหยังบอกเลยแล้วเห็นบ่ น่ารักปานนี้ครับ
น่าฮักบ่
อืม นางแม่บุญแสกนางเด่นนำเนี้ย
ก็นั่งนี่นี่
อืม ให้เบิ่งคักๆเนาะบ่ไปไสดอก จักปีละปีนี้
ปีนี้
อืม
สีขาว19แล้ว
หือ
18 19
18 18เต็มแล้ว
แม่
บ่ติดคุกแล้วครับทุกคน
บ่ได้พากูยาวเลยเด้
<laughs> น้องเอื้องว่าบ่ได้พรากผู้เยาว์แล้วเด้อ อืม
มีแต่เฮาและสิพากูเฒ่า
อืม <laughs> น้องเอี้ยงว่าสิพรากผู้เฒ่า
บ่บาปติ
อืมบ่บาปบ่บาป อืม พรากได้เสมอ <laughs> อืม
ฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล อาๆ
ต้องจดคู่มื้อบ่
แม่นะไปส่งน้องต้องจด
อ๋อยามไปส่งเก็บเงินบ่บัดนี้ อ๋อเขาไปส่งนี่คือเขาบ่ได้จ่าย
ฮะ
เขาบ่ได้จ่ายบ่เขาจดไว้บ่ เขาต้อง
บ่แม่นแบบว่าไปส่งเขาแล้วจดเมียน
หือ
ไปส่งเขาแล้วจดเด้
บ่ครับอ๋ออย่าลืมว่าไปส่งผู้ใดผู้ใดใช่ไหม
แม่น มันหลาย
เอามาพี่ก็ได้ ตอน15,000เดี๋ยวถ้าคิดฮอดสิมาหาใหม่เด้อ
ปีใดเด้เนาะ
เฮ้ยปีหน้าปีหน้า
แต่ว่าจะอยู่นี่เลย
เอ้าก็ให้ตั้งหลักซะก่อนปีหน้าปีหน้าปีหน้าก็อีกบ่โดน
นั่นบ่เดี๋ยวมาค่ะ
โดย
อิ่มแล้วบ่
หืม
เก็บแล้วนี่
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย อยากกินต้มปลาคอมันมาแวะซื้อปลาคอ
ต้มมะขอ
ต้มปลาคอใส่หมดแดงหาตัวใหญ่บ่มีมีแต่ตัวน้อย
ปลาขอแต่บักแตง
ปลาแซ่บปลาคอตำหมกแดงเอาฝากแน่เนาะ บ่ได้อยู่นำหรอกเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
บ่ต้องเสียใจ
มื้อหน้าแล้วมาหาเอาใหม่เด้อ
เออมาซื่อๆได้บัดมื้อนั้นบ่กินเฟอได้อยู่บ่
ได้
คิดฮอดมาหาซื่อๆนี่แหม
ได้ได้
อือได้ ใช่ล่ะ ไปเมื่อเด้อป้าเด้อบัดนี้เด้อ
จ้าจ้าโชคดีโชค
รอบหน้าเด้อสิมาแวะอุดหนุนใหม่
จ้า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 
โดย ไปเด้อน้องเอี้ยงบ๊ายบาย ไปกันต่อ ได้ปลาคอแล้วไปหาต้มปลาคอซะก่อน
มาขายเครื่อง
อืม
บอกพากันมาหายังเอามาขายจัง
ตำรถ เต็มเลยรุ่นปุบปับ อู้ผักกระจ่อนแบบหลาย อ่านี่
เขาวันหาที่น้อง
อืม
ตะก๊อต
อืม ก่อน
ตาทางคุณรัน โอ้ ชาวพันไหน
ซื้อหอมแน่ ผักบัวใส่ต้มปลาจักบาท
2,500
2 อัน 5,000พุ่นน่ะอ้อ บักหลายหนึ่ง
สลัดเดี๋ยวบ้าว่าพักซี่ได้กินผลบ้านะ
พอแล้ว2 อัน 5,000ครับผักถูกช่วงนี้ ผักบ่แพง
อันยังสวยฮะนะ
เอาหยังอยู่บ่เอาซะบ่วะ
ตาม
เอาเผ็ดนี่บ่เนาะเอาเผ็ดตัวนี้เท่าไหร่ 10,000บ่
ไปป้าน้ำไผ่เดี๋ยวนี้ เออตัวนี้เนาะ
อู้ยกบ
ขอบใจขอบใจ
มัดแอวออกตองออกแตะ หลายแฮงครับกบ กระปูก็หลายอู้เบิดแล้วหนูเหลือตัวเดียวขอรอ แป๊บเดียวนึง
แม่ไม่แถวขายเลขนี่ช้ำมาทิพย์ที่มา
<laughs> ตามมา10
วันนั้น
ออกมาจากตลาดแล้วครับจากซื้อปลาคอแล้ว แล้วก็จะเดินทางต่อครับเดินทางไปหา โอ้แล้วครับ น้องพัสลากับน้องลา เพื่อที่จะเฮ็ดคอนเทนต์ต้มปลาคอ